สวัสดีครับ ท่านลูกค้า Thai Support Engineering ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำสินค้า วันนี้เราจะมาดูเกียร์ แอล โอ ซี เกียร์ Servo Gear อยู่ในกลุ่มของ Servo Gear นะครับแบรนด์ภายใต้แบรนด์ แอล โอ ซี Group Servo Gear นะครับ ตอนนี้มันเรา Thai Support เรามีเกียร์อีกตัวหนึ่งที่ใช้งานกับ Servo มานำเสนอ เป็น Planetary Gear นะครับผม Planetary Gear หรือเฟืองเกียร์เฟืองสุริยะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะฮะ Servo Gear แอล โอ ซี เนี่ยเรามีอยู่ สอง แบบด้วยกันที่มาจัดจำหน่ายแล้วก็นำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับ คือเป็นรุ่น แอล เอช คือเกียร์ Helical Gear คือเกียร์เฟืองเฉียง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ แอล เอส Series ก็คือเกียร์ spur gear L อ่า S คือ spur L คือ แอล โอ ซี นะครับ spur gear สังเกตนะครับในถ้ามันจะมีแบบจริงๆทุกทุกทั้ง L ทั้งเกียร์เฟืองตรงและเฟืองเฉียงก็จะมีแบบเกียร์ที่เป็น แอล หนึ่ง กับ แอล สอง แอล หนึ่ง ก็คือ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสาม คือเป็น stage เดียว แอล สอง คือแบบตัวนี้ แอล สอง นะครับ นี่ แอล สอง ครับผม คือเป็นสอง stage สังเกตนี่คือเป็น spur gear หรือเฟืองตรงเหมือนกันนะฮะ ถ้า stage เดียวก็จะสั้นหน่อยนึงสอง stage ก็จะยาว ก็คือทำให้อัตราทดก็จะยาวขึ้นนะครับ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็คืออตัวรุ่น spur gear นี่คือเรามี สอง แบบด้วยกันคือแบบ flange ลักษณะ flange ของเขานะครับ การยึดก็จะเป็นสี่เหลี่ยมยึดจากด้านนอกเข้าหาตัวยึด อันที่ สอง ก็คือแบบ flange กลม คือยึดจากด้านในเข้ามาที่ตัวเกียร์ มีให้เลือก สอง แบบ สอง ดีไซน์นะครับ บางครั้งลูกค้าอาจจะไม่ได้เลือกได้เพราะว่าบางครั้งของบางตัวอาจจะไม่มีสต็อกก็ต้องใช้รุ่นนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าไปก่อนนะครับผมมันมีอยู่ สอง แบบใส่ด้วยกันใช้ด้วยกันได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ในเรื่องของการ mounting หรือการยึดเท่านั้นเองนะครับที่แตกต่างนะครับสำหรับตัวแบบ flange แล้วแบบ flange กลมกับ flange สี่เหลี่ยมนะครับการยึด mounting นะครับสำหรับเกียร์ของอรุ่น spur gear ส่วนตัว Helical Gear หรือเกียร์เฟืองเฉียงเนี่ยตัว แอล ซี เราจะจำหน่ายเพียงเป็นแบบแบบ flange ทรงกลมเออทรงสี่เหลี่ยมนะครับเท่านั้นนะครับตัวนี้ครับก็ตัวนี้จะเป็น แอล สอง นะครับ สังเกตจะจะมีสอง stage นะครับ แอล สอง คือตัวนี้อัตราทดก็ตั้งแต่สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับตัวนี้ถึงร้อยนะครับ แล้วก็วันนี้ นะครับ เราจะมานำเสนอ เกียร์เนี่ย ตัวเกียร์เฟืองสุริยะเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะเกียร์ก็เป็นอย่างนี้นะฮะผมเอามาให้ดูก็คือเป็นสี่เหลี่ยมเป็น ข้างในนะครับ เราก็จะแยกออกมา ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์สามารถที่จะ ใช้กับอันที่มี <coughs> เคยแจ้งไปว่าโอเคใช้กับ servo ได้ทุกยี่ห้ออะแดปเตอร์ตัวนี้แหละครับที่จะบอกว่าใช้กับยี่ห้อรุ่นไหนอะไรยังไง เพราะว่า จุด mounting ก็จะแตกต่างกันไป ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ใช้รุ่นนี้ใช้แบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่ mounting ตรงนี้นะครับ อีกอันนึงก็คือ ตัวเพลาของเพลา input ของตัวเกียร์ครับ ก็สามารถทำแบบ ตัว ตัวลดขนาดเพลาลงไปได้นะครับ เขาจะทำเผื่อไว้บางครั้ง ลูกค้าเห็น เอ๊ะทำไมแบบ สาม ดี ที่ส่งมาทำไม หรือแบบที่ส่งมาทำไมตัวเพลา input มันโตจังเลย ทางโรงงานก็จะมีตัวลดหรือตัว clamp ลดสวมกับเพลามอเตอร์ แล้วก็สวมกับตัว clamp ตัวนี้นะครับ อีกอันนึงข้างในนะครับ ข้างในตัวเกียร์นะครับ นี่เราก็จะมาถอดออกมานะครับ ตัวเกียร์ เกียร์มี ตัว planetary gear ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ นะฮะ นี่ นะครับ ข้างในตัวนี้ก็จะตัวที่เห็นก็จะเป็น spur gear อ้าวโทษทีครับ เป็น helical gear ก็คือเกียร์เฟืองเฉียงนะครับ รุ่น แอล เอช Series นะฮะ แบบนี้ตัวนี้ครับ แอล เอช Series ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นเฟืองตรง เฟืองก็จะตรงๆ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตัว Sun Gear นะครับผม Sun Gear นะครับ ครับ ตัวนี้ เขาเรียกว่า Planet Gear นะครับ เกียร์ที่ จะมี Planet Gear ในของ Planetary Gear เนี่ย ก็จะมีอยู่ สาม ชุดด้วยกันในหนึ่งเซตนะครับ ชุดนี้เขาเรียก Carry Set นะครับ นี่ทั้งเซตนี้แล้วก็จะมีตัว Planet Gear อยู่ สาม ตัวนะครับ ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่สำคัญนะครับ จะต้องมีก็คือ Ring Gear นะครับเขาเรียกว่า ring gear คือข้างตัวนี้นะครับ เป็น เป็น housing stay เป็น อ่าเป็น frame ตัวนี้จะไม่หมุนนะครับ จะอยู่ที่เวลามันล็อกแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น ในเกียร์รถยนต์ก็จะหมุนแล้วแต่นะครับ หมุนได้ด้วย จะทำให้เกิดความเร็วมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับ servo gear หรือ planetary gear ที่ใช้กับ servo พวกนี้ ตัวนี้ก็จะอยู่กับที่นะครับ อยู่กับที่ ส่วนที่จะหมุนก็คือ หมุนฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว sun gear จะหมุนหมุนด้วยแรงขับของตัวมอเตอร์นะครับ servo motor ของเรานะครับ ก็จะมา ขับหมุนตัว planet gear นะครับ พอ planet gear หมุนเสร็จ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ring gear ก็อยู่ที่ก็จะทำให้ ตัว carry ก็หมุนตามนะครับลักษณะการทำงาน การประกอบก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว ring gear แล้วก็ planet gear นะครับก็จะประกอบอยู่กับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ตัว sun gear ก็จะสวมเข้าไป นะครับ พอดีผมมีหนึ่งเดียวโอเค ก็จะ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับกรอบเข้า ครับ ลักษณะการ ทำงานนะครับก็จะคล้ายๆทุกตัวเหมือนเหมือนกันเลยครับคือ planetary gear เมื่อมอเตอร์ทำการหมุนนะครับ ตัว ชุด carry ก็จะหมุนตาม นะฮะ เราก็จะสังเกต หมุนนะครับ หมุนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผม เอาเฉพาะนี่ออกมานี่นะครับจะหมุนยังไงนะครับ ตัว ตัว sun ตัว planet gear ก็จะหมุนในในเวลาเราหมุนตัวชุด carry นะครับ โอเค อยู่ที่ก่อนครับหมุน ในเมื่อมันหมุน ตัว planet ก็จะหมุนตัว carry ก็จะหมุนนะครับ สังเกตนะครับ ครับผมนี่คือหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ จริงๆแล้วเอ๊ะทำไม ชุดเกียร์ planetary gear ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่มีน้ำมันเพราะว่า ในข้างในเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะ free maintenance นะครับก็คือเขาจะมีจระบีบางตัวที่สามารถแบบใช้งานแบบ lifetime เลยนะครับก็คือไม่ต้องไม่ต้องเติมน้ำมันอีกแล้วนะครับจะมีจระบีข้างในนะครับ แล้วมีลูกปืน ครับถ้า ลูกค้าท่านใดสนใจ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใช้งานยังไงแล้วก็อีกหนึ่งนะโทษทีนะครับก็คือว่าเวลาอัตราทดถ้ามันมากๆสิ่งที่ถ้าเกิด housing เท่าเดิม housing เท่าเดิมสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องทำให้ เฟืองตัวนี้เล็กลงเรื่อยๆนะครับพอเฟืองตัวนี้เล็กลงสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแข็งแรงของ เฟืองก็จะน้อยลงดังนั้นทำไมเวลา ลูกค้าต้องการที่อัตราทดเพิ่มมากขึ้นแต่ใช้มอเตอร์ตัวเดิมทำไมทางเราแนะนำให้มันเฟรมใหญ่ขึ้นเพราะว่า ความแข็งแรงก็จะได้คงเดิมแต่อัตราทดก็จะได้มากขึ้นความแข็งแรงก็จะไม่มีปัญหานะครับผมดังนั้นเกียร์จะต้องขยายใหญ่ขึ้นหรือ frame size ที่โตขึ้นอัตราทดเท่าเดิม ได้ความเร็วรอบเท่าเดิมกำลังขับเท่าเดิม กำลังขับก็มาจาก Input นะครับผม ก็จะได้ให้กำลังขับเท่าเดิมแต่ ได้ถ้าอัตราทดเพิ่มมากขึ้นเราก็จะได้กำลังขับเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันก็คือเอาอัตราทดคูณกับ Input เข้ามาก็จะเป็นกำลังขับ แล้วก็คูณกับ ประสิทธิภาพของเกียร์นะครับ ตัว แอล ซี เกียร์นี้เราอยู่ที่ประมาณจุดประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Input เข้ามา อย่างเช่น servo สองจุดสี่ กิโลวัตต์ หนึ่ง แรงม้า เกียร์อัตราทดหนึ่งต่อสิบ ก็ประมาณก็จะได้ประมาณ สองจุดสี่ นิวตัน นิวตันเมตรนะครับ โทษที servo หนึ่งแรงม้านะครับ ได้ประมาณแรงบิดอยู่ที่ สองจุดสี่ นิวตัน คูณเกียร์อัตราทดหนึ่งต่อสิบ ก็จะประมาณ ยี่สิบ คูณ safety factor เข้าไปนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็ประมาณ สิบ หน่อยๆ สิบ ไปปลายๆของ Input นะครับ ทีนี้ เฮ้ย ถ้างั้นก็ใส่เยอะๆ เยอะๆดิ ก็ต้องดูนะครับว่า ตัวเกียร์มันรับได้ไหมนะครับ มันก็จะมีจุด สูงสุดของมันว่ารับได้มากน้อยขนาดไหน อันนั้น อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ข้อมูลต่างๆในรายละเอียดเราสามารถที่จะเช็คให้ได้ ครับผม ก็อย่าลืมครับเวลาเราเลือกเกียร์ใช้เกียร์เนี่ย ก็จะมีส่วนทำไม เราแนะนำตัว ใหญ่ขึ้นเพราะในเรื่องของ safety factor คือความ เพื่อไม่ให้เกียร์มันพังนั่นเองนะครับ บางครั้งเราเห็นใช้เกียร์ตัวเล็กๆ มอเตอร์ตัวเบ้อเร่อเลยทำไมมันพังแล้วนะครับ เราต้องการอัตราทดหนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อสองร้อยอะไรเงี้ยนะฮะ อาการอัตราทดต้องการอัตราทดมากขนาดนั้น ขนาดของเกียร์ต้องขยายใหญ่ขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเฟืองมันจะได้มี พื้นที่นะครับ มีขนาด ที่ได้ตาม ที่ทนต่อแรงอัดแรง บิดของ torque ของทั้งโหลดทั้งมอเตอร์นะครับ ครับผมวันนี้ถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ แอท Thaisupport จะมีน้องแอดมินคอยให้คำแนะนำแล้วก็ตอบคำถามในเรื่องราคาเรื่องของสเปค เดี๋ยวสเปคเราก็จะมี ทีมเทคนิคทีมช่างคอยให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับ วันนี้ Thaisupport ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ